ฝากประชาสัมพันธ์สำหรับคนที่ชื่นชอบเรื่องของดาราศาสตร์ค่ะ โดยในช่วงสุดสัปดาห์นี้ค่ะ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ ชวนคุณผู้ชมค่ะมาร่วมชม สาม ปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ ดาวอังคารตรงข้ามดวงอาทิตย์ จันทรุปราคาเต็มดวง และก็ดวงจันทร์ใกล้โลกมากที่สุดในรอบปีนะคะ โดยจะมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ โดยสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาตินะคะ กระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ก็มีการฝากประชาสัมพันธ์คุณผู้ชมค่ะว่าในช่วงของวันอาสาฬหบูชาจะมีการเกิดสามปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ที่น่าติดตาม ตลอดคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงรุ่งเช้าวันที่ ยี่สิบแปด ค่ะ โดยจะมีปรากฏการณ์ดาวอังคารอยู่ตรงข้ามดวงอาทิตย์ ก่อนจะโคจรเข้าใกล้โลกที่สุดในรอบ สิบห้า ปี ทำให้เกิดความสว่างมาก และก็จะมีปรากฏการณ์ใหญ่กว่าปกติ คืนเดียวกันนี้ก็ยังมีการเกิดจันทรุปราคาเต็มดวงครั้งที่สองในรอบปี คราดเต็มดวงกินเวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมง สี่สิบสาม นาที นานที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และก็ยังเป็นช่วงที่ดวงจันทร์ไกลโลกที่สุดในรอบปี นับว่าเป็นคืนพิเศษค่ะที่คุณผู้ชมสามารถจะเห็นดาวอังคารสีแดง เคียงข้างดวงจันทร์สีแดงได้ในคืนวันดังกล่าว ฉะนั้นทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็เลยฝากเชิญชวนคนไทยค่ะ ชมปรากฏการณ์ดาราศาสตร์ได้ณจุดสังเกตการณ์หลัก สี่ แห่งค่ะ ก็คือเชียงใหม่ นครราชสีมา ฉะเชิงเทรา และก็สงขลา พร้อมกับเครือข่ายอีก สามร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลกนะคะ ซึ่งสำหรับจังหวัดสงขลาพิเศษมากค่ะ เพราะว่าเขาจะมีการจัดกิจกรรมที่ลานชมวิวนางเงือก หาดสมิลาจังหวัดสงขลานะคะ คุณผู้ชมที่สนใจสามารถไปชมปรากฏการณ์ค่ะกันได้ โดยเขาจะมีกล้องดูดาวนะคะ ให้คุณผู้ชมสามารถที่จะใช้บริการได้ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น ย้ำกันอีกครั้งนะคะว่ากิจกรรมนี้จะมีขึ้นในคืนวันที่ สิบเจ็ด และก็รุ่งเช้าวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ สงขลาไปกันได้ที่ลานชมวิวนางเงือก หาดสมิลาจังหวัดสงขลา ส่วนถ้าเป็นเชียงใหม่ค่ะ ไปที่อุทยานดาราศาสตร์สิรินธรในอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ฉะเชิงเทราจะจัดที่หอดูดาวเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบค่ะ จังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดสงขลาก็คือที่ลานชมวิวนางเงือก หาดสมิลาจังหวัดสงขลา กิจกรรมดีๆแบบนี้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ